ขวัญใจดวงใหม่ นางเอกลิเก ศรรามน้ำเพชร ช่วงนี้กระแสลิเกกำลังมาแรง โดยเฉพาะคณะศรรามน้ำเพชร ที่สังคมให้ความสนใจ ซึ่งอีกหนึ่งสาวที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ก็คือนางเอกตาสระอิ ปอยธนัชชา ต่ายคำ อายุ สิบเก้า ปี เป็นนางเอกคู่ขวัญของแบงค์ศรราม สำหรับน้องปอย นางเอกตาสระอิ นางเอกคณะศรรามน้ำเพชร ขวัญใจพ่อยกคนใหม่ ยิ้มทีโลกสดใส น้องปอยหลานรักอาแบงค์ สอนร้องลิเกกันมาตั้งแต่เด็ก ร้องเก่ง รำเก่ง ไลฟ์สดเก่ง หน้าใสกิ๊ก น่ารักมาก เอฟ ซี แห่คอมเมนต์ถามอาแบงค์ หลานโสดไหมครับ น่ารักสุดๆ ออกงานทีไร ได้ทิปเพียบ พ่อยกเปไม่อั้น หมดหน้าตัก โดยมักจะออกมาไลฟ์สดอยู่บ่อยๆ มักจะทำคอนเทนต์ต่างๆนานา และมีอยู่ช่วงหนึ่ง น้องปอยได้ไลฟ์สด แล้วบอกเหล่าบรรดาแฟนคลับ หากวันนี้ยอดวิวถึง หนึ่งล้านวิว จะจุ๊บแบงค์ศรรามหนึ่งที แต่ในขณะที่ไลฟ์ไปไลฟ์มา ยอดวิวเกิดทะลุ สองล้านวิว ทางด้านสาวปอย เลยมาจุ๊บกับแบงค์ศรรามสองที งานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างเขินไปตามๆกัน ซึ่งทางด้านสาวปอย ร่าเริงสดใส ขวัญใจคนในวง ขยันทำคอนเทนต์เสิร์ฟ เอฟ ซี ดึงคนในวงให้มีส่วนร่วม ไลฟ์สดพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เป็นการสร้างสีสันในวง และร่วมทำกิจกรรมกับเหล่าบรรดาแฟนคลับ และทุกครั้งที่ไลฟ์สด เหล่าบรรดาแฟนคลับ แห่ดูแน่น คืนหนึ่งได้ทิปเพียบ ดาวรุ่งมาแรงดวงใหม่ นางเอกลิเกตาสละอิ คณะศรรามน้ำเพชร ยืนหนึ่งในใจเวลานี้
ฉากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยมีอยู่จริงค่ะ เตรียมตัวแล้วก็ออกเดินทางเรียกรถว่าตอนตีสามพี่เขาเป็นแท็กซี่แล้วนางบอกว่านางขับรถไปแล้วเราเห็นสภาพนางคือขับไปก็หลับไปขับไปก็หลับไปทุกคน ตั้งแต่พัทยาจนถึงดอนเมืองเธอ นี่เช้าแล้วง่วงมากตัดภาพมาที่ลุงคือหลับสบายกลใส่ฉันอีก ลุงตื่นตื่นลุงถึงแล้ว
กลายเป็นกระแสไวรัลชวนขำบนโลกออนไลน์ในขณะนี้ หลังจากมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ขณะที่กำลังขับรถแท็กซี่ โดยมีคุณลุงสวมเสื้อคล้ายคนขับ นั่งหลับสบายอยู่ที่เบาะด้านหลัง ชาวเน็ตแซวขำ ถึงปลายทาง ใครต้องจ่ายค่าโดยสาร โดยภายในคลิป เธอได้เล่าว่าจากผู้โดยสารกลายเป็นผู้ประสบภัยมีอยู่จริง เมื่อเธอเรียกรถจากแอปพลิเคชันหนึ่ง เวลาตีสาม เพื่อเดินทางไปยังสนามบินดอนเมือง กรุงเทพ ซึ่งเธอบอกว่าเมื่อเธอเห็นสภาพของคุณลุง คนขับแล้ว คิดว่าไม่ไหวแน่ เพราะคุณลุงขับไปหลับไป เธอเลยต้องขอขับเอง ตั้งแต่พัทยามาจนถึงดอนเมืองจนเช้า ส่วนคุณลุงคนขับนั่งหลับสบายอยู่ที่เบาะหลังแถมกลนใส่อีกด้วย โดยเธอได้เขียนข้อความบรรยายในคลิป ระบุว่าชีวิตตัวเองสำคัญสุด ขับเองสบายใจกว่า แฮชแท็ก ลุงแท็กซี่หลับ แฮชแท็ก ขับเองนักเลงพอ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก บางก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ดีแล้วค่ะ ปลอดภัย ลุงอาจจะมีภาระเยอะจนไม่มีเวลาพัก ได้พักสักนิดคงจะดี ผู้โดยสารก็น่ารัก ช่วยกันครับ ขอบคุณแทนลุงด้วยนะครับ เอ็นดูลุง คงเหนื่อยน่าดู คลิปนี้ผมถือว่าลูกค้าใจดี ใจเย็น มีน้ำใจจริงๆ ผมก็คนขับรถ บางทีขับจนไม่มีเวลาพักก็มีครับ เพราะถ้าไม่ทำรอบ ก็รายได้ไม่พอ คลิปนี้ยกใจให้กับลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีน้ำใจสุดๆครับ ใจดีด้วย
อู้เห็นไหมว่าอะไรมา อึ่งอ่าง อู้ไข่น่ากินมาก นี่คือไข่มันค่ะ ชิมให้ดูนะ อืม โอ้ my god อร่อยมาก โอ้ มหัศจรรย์มาก อร่อยจังอะ
กลายเป็นกระแสพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ในขณะนี้ หลังจากที่มีฝนตกลงมาสำหรับอาหารยอดฮิตของชาวอีสาน อึ่งไข่ เรียกว่าเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารที่เป็นที่นิยมของผู้คนในพื้นที่ มีจุดเด่นที่เป็นที่พูดถึงของอึ่งไข่ นั่นก็คือไข่ที่มีรสชาติเฉพาะตัว มีความมันเหมือนกับไข่ปลาในพื้นถิ่น แต่มีผิวสัมผัสที่แตกต่าง มักนิยมนำมาต้มอึ่งไข่ หรือย่างไฟก็ได้ เรียกว่าเป็นเมนูยอดนิยมของผู้คนในพื้นที่และด้วยปัจจุบันโซเชียลมีเดียเป็นอะไรที่เข้าถึงง่าย จึงทำให้เป็นที่สนใจบนโซเชียล และกลายเป็นเทรนด์เมนูที่หลายๆคนอยากจะลองทานตามๆกัน เช่นเดียวกับยุวเฟิร์น รองห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ รีวิวต้มอึ่งไข่แบบ no สนว่าจะโดน unfollow เพราะกินต้มอึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปลงบัญชี TikTok ส่วนตัว พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ต้มอึ่งมาแล้วจ้า โดยภายในคลิปจะเห็นได้ว่า ระหว่างที่ยุวเฟิร์นกินต้มอึ่งไข่แล้วบอกว่าอร่อยมาก มันมาก ดูจากการกินแล้วคงจะอร่อยน่าดู ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่คลิปดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น น้องเก่งมาก กินได้สุดยอด อยากลอง แต่ไม่กล้า เป็นคนแรกเลยครับ ที่เห็นแล้วอยากกินตาม ไอ้มักผู้สาวกินต้มอึ่ง หิวเลย อยู่ง่ายกินง่าย เป็นตาแซ่บมากค่ะ ยุวเฟิร์น จะกินแบบนี้ไม่ได้ พี่น้ำลายไหลแล้ว สุดยอดมากเลย ดูจากการกินแล้ว น่าจะอร่อยมากเลยค่ะ ทำเอาอยากลองทานดูบ้าง พรีเซนเตอร์ต้มอึ่งต้องเข้าแล้วแน่นอน ไม่ว่าน้องจะกินอะไร ก็ยังติดตามอยู่เสมอครับ โดยเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษ เรื่องราวชวนขนลุกของหญิงสาวรายหนึ่ง เธออ้างว่าเธอนอนกับผีมานานกว่า ยี่สิบ ปี สุดท้ายได้เห็นหน้าผีถึงกับตกใจ ก่อนจะขอยุติความสัมพันธ์แบบตัดขาดไปเลย โดยเธอได้เล่าเรื่องนี้ผ่านรายการทีวีหนึ่ง โดยเล่าว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเธออายุ สิบสี่ ปีเท่านั้น มีอยู่วันหนึ่ง ฉันกำลังนอนอยู่ ก็รู้สึกว่ามีมือขยับ จากเท้ามาสู่หน้าอก มันแปลกมาก ฉันรู้สึกกลัว นับตั้งแต่นั้นมา เขาก็เริ่มมาหาฉัน เขาคือวิญญาณ และมีเพศสัมพันธ์กับฉัน นอกจากนี้ยังยอมรับว่ารู้สึกสนุกกับฉากเลิฟซีนมาตลอด จนกระทั่งเธอได้เห็นใบหน้าของวิญญาณ เธอไม่อยากสานความสัมพันธ์นี้อีกแล้ว เนื่องจากอีกฝ่ายมีเขี้ยวยาว และทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมากๆ หลังจากตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เธอเห็นเพียงแค่ร่างกายของเขา และรู้สึกว่าเขากำยำร่ำสันดี เมื่อฉันได้เห็นใบหน้าเขา ฉันก็ไม่อยากทำมันอีกต่อไป นั่นคือครั้งสุดท้ายระหว่างเรา หลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก บางก็บอกว่าเธอควรไปพบจิตแพทย์ เพื่อทำการตรวจสุขภาพจิต โดยมาติซา นักจิตวิทยาได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่ไม่ธรรมดา และอาจเกี่ยวข้องกับปมปัญหาทางจิตบางอย่าง นอกจากนี้ยังมีนักจิตวิทยาอีกรายให้ความคิดเห็นว่า เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องจริง โดยเธอนั้นมีความสัมพันธ์กับปีศาจที่ชื่อว่าอินคูบัส ปีศาจในตำนานที่มักจะลักลอบมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงขณะนอนหลับนั่นเอง
สงสัยจะโดนใบสั่งครับ กำลังเขียนเลย
ชาวอำเภอเอราวัณจังหวัดเลย ร่วมจัดประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอเอราวัณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามของชาวอีสาน เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีบุญบั้งไฟที่จัดขึ้น เป็นประจำทุกปี ในห้วงเดือนพฤษภาคม ตามความเชื่อของชาวอีสาน หากปีใดจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟ ฝนฟ้าก็จะตกต้องตามฤดูกาล เกิดความอุดมสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามของอำเภอเอราวัณสืบไป รวมถึงส่งเสริมให้เป็นงานประเพณีประจำอำเภอ และกระตุ้นการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยสีสันความสนุกสนานของบุญบั้งไฟ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาผู้ใช้บัญชี TikTok ที่ชื่อว่า แท็กทูทอม ได้โพสต์คลิปเรื่องราวขบวนแห่งานบุญบั้งไฟที่จังหวัดเลย เรียกได้ว่าหลายๆคนนั้นจัดเต็ม ไม่มีใครยอมแพ้กันเลยทีเดียว ซึ่งภายในคลิปจะเห็นได้ว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นโดนตำรวจเรียกตรวจสอบใบขับขี่ โดยเจ้าของคลิประบุว่าจ่าเรียกตรวจใบขับขี่ ไม่แน่จริง มาไม่ได้ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก บางก็เข้ามาคอมเมนต์แซวหนักมาก ขนาด ยู เอฟ โอ ก็ยังไม่รอด เขามีใบขับขี่สากล ขับได้ทั่วจักรวาล ตำรวจไทย ดังไกลนอกโลก แค่เรียกขอถ่ายรูปเฉยๆ หนีด่านดาวอังคารแต่มาโดนปรับที่ด่านไทย ไปร่วมงานบุญบั้งไฟ คงจะม่วนเนาะ โดนปรับแน่ๆ เจ็บนี้อีกนาน มนุษย์ต่างดาวก็ไม่เว้น ไม่มาอีกแล้วดาวนี้ อีกหนึ่งเรื่องราวความรักของหญิงสาววัย ยี่สิบ ปี ของประเทศเวียดนาม ที่มีน้ำหนักตัวเพียง ยี่สิบ กิโลกรัม และความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เซนติเมตร เจ้าสาวเกิดมาพร้อมกับความพิการที่แขนข้างหนึ่ง และปากแหว่งเพดานโหว่ทำให้มีปัญหาด้านการสื่อสาร โดยคุณแม่เล่าว่าเมื่อลูกสาวอายุ แปด เดือน เธอได้ยินเกี่ยวกับโครงการศัลยกรรมริมฝีปาก เพื่อการกุศลที่โรงพยาบาลเด็ก จึงตัดสินใจลงทะเบียน จนลูกได้เข้ารับการผ่าตัดประสบความสำเร็จ มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเด็กคนอื่นๆ ส่วนด้านความรักของเธอเริ่มจากตัดสินใจเข้าโซเชียลเน็ตเวิร์กในเวลาว่างๆ เพื่อค้นหาความบันเทิงและผูกมิตรกับผู้คน แต่ชีวิตของเธอกลับเปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด หลังจากได้รับข้อความจากชายหนุ่มคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองเดียวกัน ผู้ชายคนนี้รูปร่างใหญ่และหน้าตาดูดี อบอุ่น และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ต่อมาการแชทคุยกันก็กลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของทั้งคู่ หลังจากออกเดทกันมาเกือบครึ่งปี ฝ่ายชายก็ตัดสินใจพาแฟนสาวไปพบกับครอบครัวของเขา ก่อนจูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์ในส่วนของเจ้าบ่าวหนุ่ม เขาประกาศว่ายินดีที่จะอุ้มภรรยาไปตลอดชีวิต ตอนแรกเขาชื่นชมหญิงสาวคนนี้ เพราะบุคลิกที่เข้มแข็งของเธอ แล้วต่อมาก็ตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัว ผมไม่สนใจรูปร่างหน้าตาของเธอ แค่ต้องการให้เราสองคนรักกันจริงๆ ก็พอแล้วแม้จะเจอปัญหาความยากลำบาก แต่ทั้งคู่ก็ยืนยันอย่างมั่นใจว่า พยายามสร้างครอบครัวที่มีความสุขให้ดีที่สุด แล้วจึงพิจารณาเรื่องการมีลูกในอนาคต เชื่อว่าความรักและความรับผิดชอบของทั้งคู่ จะช่วยทำให้ครอบครัวเข้มแข็ง ตราบใดที่สามีและภรรยายังจับมือกัน พร้อมเผชิญความยากลำบากมากมาย ในโลกออนไลน์ได้มีกระแสฮือฮาภายหลังจากที่ทางด้านเพจ World Forum ข่าวสารต่างประเทศ ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่น่าสงสารของเกษตรท่านหนึ่ง โดยกุ้งล็อบสเตอร์จำนวนมาก ตายยกฟาร์มทำให้เกิดการเสียหายเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ใบหน้าเกษตรเมื่อกุ้งล็อบสเตอร์มากกว่า หกสิบ ตัน ในฟูเยน หรือจังหวัดฟูเอียน ตายกฟาร์ม สาเหตุเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ ฝนตกหนัก แดดออก ร้อนจัด ออกซิเจนในน้ำเปลี่ยน เกษตรกรนำมาขายทิ้ง ราคาล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ สองแสน ดอง ถึง สามแสนห้าหมื่น ดอง หรือ สองร้อยแปดสิบถึงห้าร้อย บาท ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เกษตรกรประสบปัญหาจากจีนหยุดซื้อ แต่ในปีนี้ปัญหาสภาพอากาศทำให้ขาดทุนหนักโดยจังหวัดฟูเอียน เวียดนาม ถือเป็นเมืองหลวงของกุ้งล็อบสเตอร์ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก บางก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ เคยทำเกษตร เข้าใจอารมณ์นี้เลย งานเกษตรกรเป็นอะไรที่เหนื่อยแบบโคตรเหนื่อย ต้นทุนการเกษตร อาหาร น้ำ สภาพแวดล้อมการเลี้ยง ทุกอย่างเป็นเงินหมด และมีราคาสูง ในขณะที่การขายผลผลิตก็มีความเสี่ยงว่าจะเลี้ยงรอดจนถึงขายได้ไหมขายได้หักต้นทุนไปจะเหลือกี่บาท ขายไม่ได้คือจมทุนติดลบอย่างเดียว อาชีพนี้คือเหนื่อยแบบกรรมกร แบกความเสี่ยงเหมือนเล่นหุ้น ส่วนรายได้เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย ตอนนี้ผู้เลี้ยงกุ้งบ้านเรากำลังประสบปัญหาเรื่องเลี้ยงยาก ต้นทุนสูง ราคาต่ำเหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจสำหรับเด็กน้อยที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนเป็นอย่างมาก ถึงแม้ทางคุณแม่จะมีธุระทำให้ต้องเลี้ยงน้องช่วยคุณแม่ แต่น้องก็ไม่ยอมที่จะขาดเรียนและตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่ โดยเรื่องราวครั้งนี้ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok บัญชีรายหนึ่ง โดยคุณครูได้แชร์คลิปสุดน่ารักในห้องเรียนที่เห็นนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่พร้อมกับอุ้มน้องของตนเองเรียนไปด้วยโดยคุณครูได้บรรยายเพิ่มเติมว่าไม่รู้ว่าคนเป็นครูแบบเราจะรู้สึกยังไง แต่สิ่งเดียวบอกกับเด็กเสมอว่าไม่ว่ายังไงอย่าขาดเรียนนะลูก แม่ไม่ว่างเอาน้องมาเรียนด้วยเลย แล้วทำจริง ดีนะ น้องไม่ดื้อ โดยน้องนักเรียนเป็นพี่คนโตของบ้าน ซึ่งในวันนี้คุณแม่ของน้องติดธุระ ด้วยความที่ไม่อยากขาดเรียน เด็กหญิงเลยเอาน้องมาเรียนด้วยนั่นเอง ภายหลังจากที่คลิปของคุณครูได้แชร์ออกไป ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นคลิปที่มีกระแสไวรัลยอดเข้าชมมากกว่า แปดแสนสองหมื่น ครั้ง ยอดไลค์มากกว่า แปดหมื่น ครั้ง รวมไปถึงยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ ชื่นชมความตั้งใจเรียนของน้องกันอย่างล้นหลาม บางก็บอกว่าน้องแกร่งมาก มือหนึ่งอุ้มน้อง อีกมือหนึ่งเขียนสมุด หนูเก่งมากลูก แกร่งมากเลยพี่สาวคนนี้ หนูเก่งมากเลยลูก น่ารักมากๆ ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมครูที่ให้โอกาส และเข้าใจในความจำเป็นของเด็ก น้องน่ารัก และเก่งมากๆเลยค่ะไม่มีอะไรที่พี่คนโตทำไม่ได้ โดยเฉพาะพี่สาว